สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Rinny Rinny Channel ทาง YouTube นะครับ วันนี้เราจะมาสอน สอนการซื้อหุ้น ไอ พี โอ ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าแอปธนาคารของกรุงเทพนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดแอปได้นะครับ เข้ามาหน้าแรกก็เป็นแบบนี้นะครับ เรามาคลิกการลงทุนอยู่ข้างล่างนะครับ ของแอปธนาคารกรุงเทพคำว่าการลงทุนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วต่อมาก็มาสร้างโปรไฟล์จองซื้อหุ้นนะครับ อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง ก็ใส่ประวัติชื่อของเราครับ ที่อยู่ประวัติส่วนตัวนะครับ กรอกรายละเอียดให้ครบนะครับ ทำตามนั้นเลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ถ้าใครยังไม่มีพอร์ตหุ้น ให้ติ๊กถูกข้างบนนะครับ มันจะเป็นใบหุ้น ใบแสดงเอกสารในการลงทุนหน่วยลงทุนนะครับ เขาจะส่งเอกสารมาให้เราที่บ้านนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพอร์ตหุ้นนะครับ แต่สำหรับคนที่มีบัญชีหุ้นพอร์ตหุ้นอยู่แล้ว ติ๊กคำว่าเข้าบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ ช่องสองนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใครมีพอร์ตหุ้นติ๊กคำว่าช่องสองนะครับ แต่ในกรณีนี้ที่ใครไม่มีพอร์ตหุ้นให้ติ๊กข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าต่อไปนะครับ พอถึงหน้านี้เขาจะให้เลือกบัญชีสำหรับการโอนจ่ายเงินสำหรับปันผลที่จะได้รับ กับหุ้นที่เราซื้อนั้นๆนะครับ เสร็จแล้วคลิกคำว่าต่อไปนะครับ พอถึงหน้านี้เขาจะให้เรายืนยันว่าข้อมูลที่เรากรอกถูกต้องหรือไม่ แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับ เราก็สำรวจดูว่ามันถูกต้องไหม เราก็ยืนยันดูนะครับ ทุกอย่างที่เราสมัครไปนะครับ มันจะอยู่หน้าการลงทุนนะครับ ข้างบนสุดนะครับคำว่าหลักทรัพย์นะครับ การเข้าซื้อ ไอ พี โอ ของบริษัทต่างๆ ที่ธนาคารกรุงเทพเป็นตัวแทนจำหน่ายเราก็มาหน้านี้เลยนะครับคำว่าหลักทรัพย์นะครับ อย่างเช่นว่าเราจะซื้อหุ้น โอ อาร์ ของ พี ที ที ก็เราเข้ามาในนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมง ถึง ก่อนเที่ยงนะครับ เขาซื้อขั้นต่ำ สามร้อย หุ้น ขึ้นนะครับรายย่อย ช่วงนี้ยังไม่มีการซื้อขายนะครับเลยไม่มีการเสนอขายซื้อหลักทรัพย์ในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเริ่มมากดดูได้นะครับจะมีบริษัท โอ อาร์ ในเครือ พี ที ที นะครับเสนอขายนะครับซื้อขั้นต่ำสามร้อยหุ้นขึ้นไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามในครั้งนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณนะครับ